ส่วนผมร้องรถจูนมาตลอด ต้องจูนไม่งั้นไม่ไหวหรอก
แต่คือเป็นคนขายแบบเสียงตรง
ขอเลยจูนเถอะ เขาเพิ่งพูดเองนะเรื่องเสียงสูงเขาแบบว่าเขาสูงที่สุดแล้วในประเทศไทยเขาพูดนะ
ว่า
อย่าทำหน้างงคุณพูดเมื่อวานเขาบอกว่าใครเสียงสูงในไทยเขาจะฆ่าให้หมด คุณพูดคุณยอมรับดิคุณอย่าทำหน้างง
ผมไม่ได้งงที่ผมพูดนะ แต่ผมงงว่าคุณพูดทำไม
พูดทำไม
คุณพูดทำไม
อันนี้ซ้อมๆกันก่อนก็ได้ครับ
เป็นคนที่ก็สู้ชีวิตแต่ชีวิตมันก็จะสู้กลับ เป็นคนสู้ชีวิตแต่ชีวิตนั้นสู้กลับต้องกลับไปเริ่มนับศูนย์ไปจนถึงเมื่อไหร
เฮ้ยร้องเพลงพอได้นะมึง
เป็นนักร้องได้ไหมครับเฮีย
ได้พอได้
พอได้นะครับ
พอได้
ฝากด้วยครับเฮีย
อยู่ในช่อง SoulMade Sound นะครับในช่วงเพลงใหม่ใครร้องดีนะครับผมตอนที่แล้วเราได้ดูไปแล้วนะครับว่า
เป็นคนสู้ชีวิตแต่ชีวิตนั้นสู้กลับต้องกลับไปเริ่มนับศูนย์ไปจนถึงเมื่อไรก็ยังจะสู้ชีวิตเอาให้มันรู้ไปมันคงจะมีสักครั้ง
เพลงนี้แม่งแอบต้องเปลี่ยนคีย์ให้มันขึ้นสูงขึ้นไปอีก
อ๋อ ได้ครับ
แต่ว่าเราร้องไม่ไหวแน่เลยถ้าเราร้องปุ๊บมันสู้ชีวิตแน่นอน <laughs> ตอนนี้ก็เริ่มสู้ชีวิตแล้วเพลงนี้แม่งสูง ก็ตอนนี้แหละเราจะมาเปิดเผยกันว่านักร้องที่จะมาร้องเพลงนี้เป็นใครนะครับแล้วก็นี่อยู่พวกเราแล้ว
ผมไม่อยากจะให้ใช้คำว่านักร้องเลยนะผมเขิน
เฮ้ยคุณก็เป็นศิลปินนะ
ทำไมฮะ
ผมพอร้องได้
เฮ้ยคุณเคยมีซิงเกิลเป็นของตัวเองนะ
เฮ้ย ใช่กดไลค์แต่ไม่เม้น
อ่ะนักร้องก็ได้ครับ กลัวในเรื่องจะไม่เดิน
จริงขอบคุณมากเลยครับ
เพลงผมต้องบอกก่อนว่าเพลงนี้เกือบจะ100 ล้านแล้วนะ
100 ล้านอะไรฮะ
ใช่เกือบจะ100 ล้านแล้วขาดอีกแค่99 ล้าน9 แสนนิดๆกดไลค์แต่ไม่เม้นคุณลงไปแล้ว
อันนี้คือลงไปแล้วใช่ไหม อ๋อพูดถึงกดไลค์แต่ไม่เม้นเหรอ
ใช่
ครับ
อะไรอ่ะ
ผมก็พูดถึงเพลงชีวิตสู้กลับ
ไม่ใช่ผมพูดถึงเพลงคุณผมให้ดีกรีคุณเป็นนักร้อง
ขอบคุณครับ
ครับ
เรายังไม่ได้แนะนำตัวเลย
ครับผม
แนะนำตัวนักร้องหน่อยครับผม
ครับ
ครับสวัสดีครับลุงปอง
จาก
ปิงปอง จากไหนดีวะ
เอาช่อง
ครับผมสวัสดีครับผมลุงปอง POPมั้ยครับสวัสดีครับผมลุงปองน้าหนวดครับสวัสดีครับผมปิงปองยกกำลัง
อีกอันหนึ่งแมน
สัตว์แม่งสวัสดีครับปิงปอง
Music
Mass Music ครับผม
แนะนำสองครั้งเลยแล้วผมปิงปองPOPมั้ยให้เดี๋ยวสองสวัสดีครับผมปิงปองแม่ Music ครับถ้าแนะนำเงี้ยคุณยาวนะ
ผมแนะนำสั้นๆผมแนะนำสั้นๆสงกรานต์อะไรสงกรานต์รังสรรค์เหรอ
สวัสดีครับสงกรานต์ครับ
จากไหนครับ
น้าหนวดครับ
หรือ
นี่
สวัสดีครับเติ๊ดจากเทพลีลาครับยูทูบเบอร์ที่พอร้องเพลงได้ครับ
คุณไม่พูดถึงยกกำลังของคุณบ้างเหรอครับ
มันเยอะนะให้ไล่เลย หลายช่องนะเทพลีลาครับยกกำลังครับ Let's Girl ครับตอนนี้มีน้ำหนวดมี POPมั้ยอีกครับแล้วก็อาจจะมี Mass Music ด้วยครับ
คือไม่อยากพูดถึงยกกำลังเพราะว่าคนที่ดูอาจจะรู้จักอยู่แล้ว
อ๋อดังมาก
ประเทศไทยใครก็ได้ ใช่ปะ
พี่เอกเขารอ เดินสเก็ตอยู่
ไม่เป็นไรเอาเลยเพราะว่านี่ตอนแรกของเรา
ครับ
นี่ได้มืออาชีพมาครับแล้วนี่คือโฉมหน้านักร้องของเพลงนี้
เอางี้พี่ผมขายหน้าตา ผมไม่ได้ขายฝีมือ
โอเคนี่เขาขายหน้าตา
ผมดีใจมากนะที่หลายๆคนบอกว่าผมหน้าตาเหมือนพี่เอก
หลายเมนพูดแบบนั้นนะ
ใช่ใช่ใช่ผมดีใจผมไม่รู้ว่าทำให้พี่เอกเสียใจหรือเปล่าแต่ผมดีใจ
ดีใจ
ดีใจครับดีใจพี่เอกบอกเงี้ยดีใจครับ
ไปไม่ถูกเลย
คือไม่รู้จะพูดอะไรแล้วอะ
ดีใจที่จริงอ่ะ
ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วดูแบบพูดคำว่าดีใจแบบตาแข็งๆครับแล้วยังไงต่อครับพี่เอก
ดีใจตาแข็งๆ
ขอบคุณครับที่โยนมาให้ ไม่ก็คุยถึงบรรยากาศวันนี้
ครับ
ที่แบบว่าเรามาทำเพลงนี้ด้วยกันจริงก็เป็นการ collab เลยนะหมายถึงว่าเป็นนักร้องร่วมกันเลยในเพลงนี้เราก็แชร์เพลงนี้ไปด้วยกันเลยร้องด้วยกัน
ครับ
จริงๆต้องเน้นมาทางพี่เติ๊ดเพราะอย่างผมกับ
ใช่อันนี้เข้าห้องอัดกันบ่อยอยู่แล้ว
ลุงปองเนี่ย อันนี้ปกติแต่พี่เติ๊ดเนี่ยเป็นไง
เพลงนี้ได้ท่อนแรปท่อนแรปล้วนเลยท่อนแรป
ท่อนแรปเลย
ยาวกว่าเพื่อนเลย
ยาว
แล้ว
ยาวยาว
กว่าเพื่อน
ก็
ยาวเลยอะ
ไม่เราอยากให้แบบให้เห็นศักยภาพเขาเยอะๆไงเพราะเขาไม่ค่อยได้แบบ
ยากมากครับพี่เอกท่อนเพลงท่อนนี้ที่พี่เอกแต่งมายากมากเลยครับสำหรับผมแต่ว่าเพลงเพราะแล้วก็มันดี
ครับผม เฮ้ยแต่ออกมาดีมากเลยนะออกมาดีมากแบบเจ๋งมาก
ใช่ใช่ ปกติพี่เติ๊ดเขาจะมีลามส่วนตัว
วัยรุ่น รามนี่คืออันไหนฮะแถว
คุณรามคำแหงนี่แหละ
ซอยไหน
<laughs> ขอบคุณครับ
เขามาจากเทพลีลาไง39ราม39
วัดเทพลีลาครับผม
อ๋อ
วัดเทพลีลา
อ๋อ
โอเค
ครับ
กูคนต่างจังหวัดกูก็เลยงงนิดนึง โอเคขอโทษครับ
มาที่น้าสงดีกว่าน้าสง
ผม ธรรมดานะผมว่ามันง่ายไปหน่อยมันง่ายไปหน่อย ครับ
ไม่ตอนแรกก็คิดว่าจะง่ายไงดูจาก ร้องเสียงสูงแล้วแบบว่าคุณไปได้เรื่อยๆเลยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
คือใครเอาไม่อยู่เลยนะ
อ๋อเพราะว่าแรงบันดาลใจเพลงนี้มาจาก
ใช่ครับ
คลิป
คลิป
เสียง
เสียง
นั้น
สูงที่เรา
สูง
ใช
คลิปนั้นคลิปนั้นใช่
อ่อกด้วยกัน
อยากให้ฉันเจ็บน้อยที่สุดแค่เอ่ยคำว่าร่ำลา อย่าฉุดฉันให้มาอยู่ตรงนี้กับรอยน้ำตา
เราเห็นในโซเชียลจะมีคนเอาไปเขียนว่าแบบว่านักร้องสู้ชีวิตแต่ชีวิตสู้กลับ
อื
ผมว่านะถ้าคุณเห็นเบื้องหลังกันนะครับผมว่าผมในเพลงนี้ผมสู้ชีวิตที่สุดแล้ว
ม
เพลงนี้ใช่ไหม
ใช่ของทุกคนดูร้องง่ายดูทุกคนผ่านไปง่ายๆผมเนี่ยสู้ชีวิตที่สุดแล้ว
เพลง ชีวิตสู้กลับใช่ไหม
ลุงใช้เวลาประมาณ10 นาที
ใช่อันนี้
ผมประมาณ20
ใช่อัดไป
อันนี้ฮะ
60เทคคุณอะแบบว่ามันได้เยอะเอาอีกหน่อยเอาอีกสักหน่อย
ของคุณเป็นไง
2 ชั่วโมง2 ชั่วโมง
ไม่ถึงนี่โปรมากโปรมาก
โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับพี่
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่าได้ทำคลิปตั้งแต่พวกแบบร้องเสียงสูงเสียงต่ำอะผมก็ดูคุณตลอดนะ
เอกครับ
เออ
แล้วก็แบบเฮ้ย
ผม
ได้อะ
ไม่เคยชนะเขาเลยนะ
เอ๊ะทำไมทุกคนยกยอผมเยอะจังเลยครับเนี่ยผมเริ่มเขินแล้วนะเนี่ย
มาถึงคนอื่นพี่ปองครับพี่ปองท่อนแรกเลยพี่ปองท่อน
โอ้ผมเหรอ
verse
โอ้
เปิดเลย
มิน่าเลยให้ผมเปิดเพราะว่าตอนที่เราแข่งกันอะผมแพ้ก่อนเพื่อนตลอดเลย
ไม่อาวุโสจริงๆแล้ว
ขอบคุณครับ
พี่เอกใช้เวลาแต่งนานแค่ไหนครับ
หัว
อ๋อก็ประมาณ 2-3 วันจริงๆก็ได้ไอเดียจากไอ้คลิปนี้แหละ
ทำไมถึงเลือกคลิปนี้พี่
ทำไมถึงเลือกคลิปนี้
ตอนนี้เราเป็นผู้สัมภาษณ์เนี่ย
ทำไมจะให้เลือกคลิปที่ยอดน้อยๆหรือไง
มาด้วยกันมาด้วยกัน มาด้วยกัน มาด้วยกัน
ต่อเลยครับต่อเลยครับ
ทำไมถึงเลือกคลิปนี้ครับพี่
เพราะว่ามันเป็นไวรัลแล้วเราก็ได้รับกระแสแบบดีจริงๆดีกว่า
จากหลายคนเลยใช่
จากหลายคน
ได้รับกระแสเรื่องหน้าตาเหมือนเติ๊ด
ไหม
ก็ให้มันเกิดขึ้นนะ
ผมขอโทษนะลุง
แล้วประเด็นคลิปนี้คืออะไรครับเนี่ย
นี่แหละความรู้สึกครับความรู้สึกจริงๆก็ประมาณนี้แหละความรู้สึกว่าแบบเรามาร่วมกันครั้งแรกแล้วคุณเป็นศิลปินครั้งแรกแบบถึงว่าเบอร์แรกด้วยนะในเพลงในช่องนี้
ผมงง เออ
เพราะว่าช่องนี้จริงๆเราจะรับเชิญศิลปินมาแล้วก็มาร้องเพลงที่เราแต่งซึ่งก็เป็นเพลงใหม่ ตามเหมือนชื่อรายการเพลงใหม่ใครร้องดีนะครับผม
ของเรานี่คือ
ใครร้องดีไม่ใช่ใครร้องดีนะเพราะทุกคนร้องดีหมดแต่หมายถึงว่า
เปิดเลย
จะเอาใครมาร้องในเพลงนี้ดี
ใค รมาร้องดีเป็น question mark
ก็คือพี่เอกจะแต่งเพลงมาปั๊บแล้วก็หาคนมาร้อง
ถูกต้อง
ใช่
ถูกไหมครับและนี่คือเพลงแรกเลย
ใช่ครับ
ที่ลงในช่องนี้เลย
ใช่แล้ว
เอ๊ะต่อไปผม
ลงช่องนี้ เวลาแนะนำนี่เติ๊ดจากเทพลีลาศิลปินนักร้องยูทูบเบอร์ผมจะได้หลายตำแหน่งมากเลยนะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อะไรวะเนี่ย
ดีใจ
อ๋อ
ปลื้มอกปลื้มใจไง
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยแล้วเมื่อกี้ถึงไหนถึงใครอ่ะถึงลง
ก็ดีครับหนุกดีครับก็ตอนแรกก็ร้องนิ่งๆครับแต่ว่าโปรดิวเซอร์เราเขาบอกว่าให้ร้องกวนตีน
พี่บอลเคยร้อง auto-tune ไหม
เคยแต่ว่าก็ร้องปกติไงร้องเสียงปกติไม่ได้แบบว่าต้องทำเป็นเสียงยียวนกวนตีนอะไรอย่างงี้
หมายถึงว่ามีเพลงที่เคยปล่อยไปแล้วร้องเป็นแบบ auto-tune ไหมครับ
มี
มีแล้วใช่ไหมครับ
แต่ว่าไม่ได้คุยเลย
อัดมาแล้วชอบไหม
ชอบ
เดี๋ยว
ไปขัดเขาได้ไง
คุณ record ไปแล้วคุณฟังเสียงตัวเองคุณชอบไหมร้องว่าไงนะ
ทำไมไม่ชอบ เป็นคนสู้ชีวิต ชีวิตสู้กลับ
นั่นท่อนผม
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราคัดโดดกันอย่างนี้เลย ลุงยังไม่เสร็จเลย
ยังไงนะของลุง
มึงก็รู้อยู่แล้วไงว่ากูมันหายไปจากหัวกูไปแล้ว เมื่อกี้ตอนนี้กูเหลือแต่เป็นคนสู้ชีวิตแต่ชีวิตนั้นสู้กลับ
ไม่เอาความรู้สึกที่พี่เอกถามเงี้ยเคยร้อง auto-tune เปล่า
ก็ร้อง auto-tune เหรอไม่มีอะไรปกติเราเป็นคนร้องตรงอยู่แล้ว
ส่วนผมร้อง auto-tune มาตลอด ต้องจูนไม่งั้นไม่ไหวหรอก
แต่กูคนขายแบบเสียงตรง
ต้องจูนยังไงก็ต้องจูน
แต่ก็ต้องจูนอันนี้เป็นคน
ถ้าบอกไม่ต้องจูนขอเลยจูนเถอะ จูนให้เสียงแม่งเบี้ยวไปเลยจูนเลย วันนี้รู้สึกปลอดภัยมากเพราะว่าพี่เอกเขาบอกแต่แรกแล้ว ว่าเพลงจะเป็นสไตล์แบบมันมีการจูนเสียง
ว่า
เราก็แบบสบายแล้วกู
โอ้โหยิ้มมาในบ้าน
ยิ้มมาเลย
ยิ้มมาในบ้านโอ้สบายแล้วกูอย่างเงี้ย
ยิ้มมาเลย เออใช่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 
นี่ดีกว่าคนร้องสูงสุด
ผม
ไม่มีใครเอาลงได้เลยนะครับร้องเสียงสูง
พี่เอกเขาเพิ่งพูดเองนะเรื่องเสียงสูงเขาแบบว่าเขาสูงที่สุดแล้วในประเทศไทยเขาพูดนะ
ว่า
อย่าทำหน้างงคุณพูดเมื่อวานเขาบอกว่าเขาใครเสียงสูงในไทยเขาจะฆ่าให้หมด คุณพูดคุณยอมรับดิคุณไม่ทำหน้างง
ผมไม่ได้งงที่ผมพูดนะ แต่ผมงงว่าคุณพูดทำไม
พูดทำไม
คุณพูดทำไม
ผมอยาก
คุณจะฆ่าผมเหรอ
ประกาศ ไม่มันไม่มีใครฆ่าคุณอยู่แล้วเมื่อวานคุณพูดคุณจะฆ่าทุกคนแล้วใครจะมาฆ่าคุณล่ะคุณประกาศไปเลยว่ารายการแข่งเสียงสูงเนี่ยซึ่งเป็นแรงบันดาลใจของเพลงนี้นะ เชิญคนที่เสียงสูงมาแล้วส่งจะฆ่าให้หมด
คุณดูปากผมนะไม่ต้องพูด
ผมจะบอกว่าเอาปากกามาวง ทำไมวะ
เธอชอบฉันตรงไหนให้เอาปากกามาวง
ดูปากผมเอาปากกามาวง ไอ้ตัวมึง
เห็นได้ข่าวว่าคนที่บอกว่าอยากเอาชนะอยาก
ดู
challenge ด้วยเนี่ยติดต่อมาด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ก็มีหลายคนที่เขาอยากแบบอยากมาร้องอ่ะ
แต่ว่าเราอุบไปก่อน
แล้วคุณว่าไง
อย่ามาร้อง
มาก็มา
นี่ไง นี่ไง เมื่อกี้มึงพูดมึงบอกไม่ต้องพูด
อันนี้มึงพูดเองแล้วนะ
พูดเอง
สวัสดีครับ
โอเคครับเอาอันนี้แหละครับ
โอเคครับ
กวนๆไปเลยพี่
ได้ครับผม
แบบยังหกยังล้มคลูคลานอะไรอย่างเงี้ยไปเลยก็ได้พี่
ได้เลย ยังหกยังล้มคลุกคลานวุ่นวายพลุงพลังอยู่กับปัญหาทุกวันยังแก้ไม่ตก
เออดี
ประมาณนี้
ประมาณดีครับพี่
เอาอีกไหม
ได้นะพี่
ได้
ลองดูอีกทีแต่ว่าอันนี้ก็จริงๆก็ประมาณนี้แหละแต่ว่าลองเพิ่ม
ยังคอยมึงล้มคลุกคลานวุ่นวายพลุงพลังอยู่กับปัญหาทุกวันยังแก้ไม่ตรง ยิ่งสู้ก็ไม่ดังยิ่งงานไม่ค่อยได้ตังค์ยิ่งสู้ก็เหมือนยิ่งพังไม่เคยได้ดี
เป็นคนที่ก็สู้ชีวิตแต่ชีวิตมันก็
ลอง warm ซ้อมๆก่อนก็ได้
ใช่ครับอันนี้ซ้อมๆไปก่อนก็ได้ครับ
เป็นคนที่ก็สู้ชีวิตแต่ชีวิตมันก็จะสู้กลับทำอะไรไปก็มันก็ปุ่ม delete ข้อมูลไม่สามารถจะกู้กลับเฮ้ยสู้ไม่รู้จะกี่ครั้งเลิกไม่รู้ครั้ง
ถึงกู้กลับก่อนก็ได้ครับ
เป็นคนที่โคตรสู้ชีวิตแต่ชีวิตแม่งก็จะสู้กลับทำอะไรไปก็เหมือนกดปุ่ม delete ข้อมูลไม่สามารถจะกู้กลับอึดสู้ไม่รู้จะกี่ครั้งเริ่มไม่รู้จะกี่ครั้งกูก็ยังไม่เข็ดกูยังไม่หลาบจ
กูยังไม่เราจำเฮ้ยได้อยู่โอ้ยดีดีดี
ประมาณนี้ครับ
ำแต่เอาถึงแค่กู้กลับเลยพี่เนาะ
ประมาณนี้แต่ว่าจริงๆจริงๆเติ๊ดแบบว่ากวนตีนได้กว่านี้อีกนะเป็นคนที่โคตรสู้ชีวิตแล้วชีวิตมันก็จะสู้ครับอย่างเงี้ย
อ๋อ โอเคครับ เป็นคนที่โคตรสู้ชีวิตแต่ชีวิตแม่งก็จะสู้กลับทำอะไรไปก็เหมือนกดปุ่ม delete ข้อมูลไม่สามารถจะกู้กลับ
นี่ดี
เฮ้ยดี
รอบนี้ดี
ดีอันนี้รอบนี้ดี
เป็นคนสู้ชีวิตแต่ชีวิตนั้นสู้กลับต้องกลับไปเริ่มนับศูนย์ไปจนถึงเมื่อไรก็ยังจะสู้ชีวิตเอาให้มันรู้ไปมันคงจะมีสักครั้งที่ฉันจะต้องเป็นผู้ชนะเอง
เฮ้ย
เสร็จแล้ว
เฮ้ยร้องเพลงพอได้นะมึง
เป็นนักร้องได้ไหมครับเฮีย
ได้พอได้
พอได้ไหมครับผมฝากด้วยครับเฮีย
พอได้พอได้
เงินในบัญชีก็ไม่มียิ่งเรื่องความรักก็ไม่ดีชีวิตต้องสู้กันไปอีกอ่ะ เครียดมันไปอยู่ทุกวันคิดแล้วก็ยิ่งไม่เข้าใจความพยายามอยู่ที่ไหนและความสำเร็จอยู่ที่ไหนยังไม่เห็นมีเลย
Just tell me how I'm gonna break free. Tell me how I'm gonna reach my hand to the sky. Tell me how I'm gonna stand high. No matter how hard I will never stop trying.
ก็วันนี้สนุกมากๆได้ทำงานกับทุกคนแล้วก็เป็นอะไรที่ภูมิใจมากคือเราได้มีซิงเกิลร่วมกัน4คน
แต่ว่าถ้าแข่งเสียงสูงรอบหน้าผมกด record อย่างเดียวแล้วนะ ไม่ไหวแล้ว
ใช่เคยอะไรพี่ผมกด record อยู่ข้างหน้า
อุ้ยยิ่งถ้าจะมารวม All Star เยอะๆนี่ไม่ไหวแล้ว
All Star ไม่มีผมอยู่นั้นไหม
มี
เฮ้ย ขอบคุณครับ ใจ
อ๋อ
ปลื้มอกปลื้มใจไง
อะไรวะเนี่ยให้ทุกคนฝากผลงาน
ฝากด้วยนะครับก็ช่อง POPมั้ย น้าหนวดนะครับเร็วๆนี้ช่อง POPมั้ยจะเปลี่ยนชื่อเป็นช่อง Mass Music นะครับผมก็จะมีเพลง cover
ครับ
อยู่เรื่อยๆนะครับแล้วก็คอนเทนต์แบบที่ POPมั้ยเคยทำไม่หายไปไหนครับผม
ฝากน้าหนวดด้วยนะครับผมแล้วก็เครือเทพลีลาทุกช่องเลยนะครับ
ก็ฝากเทพลีลาด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญผมอยากฝากช่องพี่มากกว่า
ใช่โอเคขอบคุณมากครับฝากกด
จริง จริง
subscribe ช่องเราด้วยนะครับ
ช่องอะไรนะ
ซาวเม็ดซาวซาวเม็ดทราย
ให้หลอก อันนี้ซื้ออันนี้เอา SoulMade Sound ครับ
SoulMade Sound ผมฝากกด
ก
Subscribe ไปด้วยนะครับ
ครับผมบอกเลยว่าช่องนี้คุณภาพแน่นอน
นั่นแหละพี่
sub กดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะครับฝากไว้ด้วยแล้วก็วันนี้ไปกันก่อนแล้วครับแล้วเดี๋ยวติดตามด้วยอาทิตย์หน้าเจอกันนะครับ
กด บาย
สวัสดีครับ